เจ้าเบิ่งแต่ละมื้อนี่นอนจักโมงแหมเบิ่ง
อืม
เบิ่งคลิปเฮาน่ะ
คืนนี้นั่น จนว่าได้สิบเอ็ดโมงคืนนี่เบิ่งนี่
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
อืม
ว้าโธ่
สิบเอ็ดโมงคืนนี่ มา
มานี่ก็อยู่บ่เป็นจับเสียมรถ
มาสิได้ เสียไปสิได้
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะพบเจอกับบ่าวเสียงก็อยู่อ่าไฮนาตะกร้าพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้บ่เป็นไฮนาตะกร้าแล้วพี่น้องเป็นหมากเข้าแล้วเนาะพร้อมจะเก็บเกี่ยวฤดูแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห อ่าสุกเต็มไฮนาตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดืองอำทำเลยพี่น้องเอ้ย ฮะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเข้าไฮนาตะกร้าเป็นจังไดเนาะงามบ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุกไว้พี่น้องเนาะตัวนี้ก็เดือนอ่าเดือนสิบเดือนตุลาแหละพี่น้องมื้อเป็นวันที่สิบซับมื้อนี้กันเนาะ ปกติเราจะเกี่ยวข้าวอันนาเดือนพฤศจิกาหรือว่าเดือนสิบเอ็ดพี่น้อง มารอบนี้มาเร็วในปีนี้พี่น้องเนาะ โอ้ยไปพี่น้องเอ้ยไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันข้าวให้หน้าตะกร้าบ่เสียงพี่น้องเนาะงามบ่พี่น้องเอ้ยเป็นได้ อ่าอยู่ได้กินได้หลายบ่ปีนี้พี่น้องเอ้ย เนาะป้าโธ่ ให้นี่สุกแล้วพี่น้อยแต่ว่า เนาะปัญหาตรงที่ว่าเขาจะเกี่ยวนี่แหละบ้านนี้น้ำเต็มอยู่นี่ พอผู้ปลากระป้อนต่ำต่ำอยู่ โอ้ย เดือมทมมาเลยพี่น้อย ผู้ฟังนี่ก็อันนี้นาทางลุงพี่น้องเนาะทางลุงเฮิมเขา นามีอยู่สาม สามพูดพี่น้อยหรือว่าสาม อ่าสามแลนนี่แหละเนาะ ของโมเสียงจะอยู่มุมสุดพุ่นเนาะของทางน้าแม่น้องเปียวอ่ามุมกลางนี่ของทางบอดี คือว่าแบ่งปันพูดนะพี่น้องเลย แล้วก็อ่าทางบอดีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ บ่ได้เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยโมเสียงก็เลยขอเฮ็ดเพิ่น ขอเฮ็ดนาไอ้ให้นาตะกร้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยปีนี้ งานแลนกลางนี่แหละ ว้าวโจ้พี่น้อง งามอยู่เลยนี่เนาะ อันนี้เป็นข้าว อ่าว่านพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นข้าวอันดำเนาะ ดำกับว่านนี่แตกต่างกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คุณภาพนี่จะสู่ทางดำนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ก็เล่งลายได้นี่พี่น้องเอ้ยใส่ผูใส่หยังลายเนี่ยก็ได้งามแน่เนาะ อืม โอ้ทางนี้ก็พี่น้องเอ้ย เปียงอยู่เนาะ ล่มพี่น้องเอ้ย โอ้ แกะนี่เนาะ มาแถวนี้บัดหน้าหมูมี อันนี้จะเป็นเข่าเข่ากลาง เข่ากลางอัน โมเมนต์เข่ารอตัวนี้พี่น้อง หากำลังเริ่มปง อ่าฝั่งนี้นี่สิเกี่ยวแล้วนี่ ว้าวทุ ลุ่มเลยนี่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ โซนตัวนี้พี่น้อง บ่งามเนาะมันเป็นแบบจักจังไดพี่น้อง มีแต่หญ้าเต็มอยู่ หน้าว่าน อ๋อทุ อ่าสำงามเบิดสำนี้นี่ก็ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพอเกี่ยวแล้วนี่เนาะ มีแต่ห้อยกบพี่น้องเอ้ย ห้อยกบ ยามน้ำขอน นี่ก็สุกเป็นจุดเป็นจุดอยู่ เป็นข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าหอมมะลิ ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้หญ้ายุบกระลายบาดนี่ อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ลงมาเลาะนานอยู่ใกล้อยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่านานๆที อ่านานๆเทื่อจังลงมา ไปพี่น้องเนาะมีแต่ว่า อ่ารอมือรอวันบัดนี้พี่น้องเอ้ยหาเปลงน้ำเปลงในออกอีกจักหน่อยก่อนก็สิเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้าป่าบ่นี่ โอ้สงสัยป่าพี่น้องเอ้ย บ่อมบ่อมอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องหาหม่อง เลี้ยงหม่องไว้เข่าอีกได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันภาพฝนตกมาอีกยากอีก หกพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ฮะบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับเข้ามา อันนี้ สมพอดี หรือว่าต้นกระเจี๊ยบ ผู้ลายพี่น้องคันว่ามันเป็นหมากนี่ป้า ฉันจีเก็บนี่เต็มอยู่ เข้ามาในบ้านก่อนบัดนี้เนาะ เออไผเนาะบาทนี่คือยืนค้ำแอวอยู่บาทนี่
แม่อ่ะ
อ๋อมายามถึงบ้านเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ย อ่าแม่บ่เสียงพี่น้องเนาะสบายดีแม่
นี่แล้ว หมดเสียงคนแล้วนี่สบายดี
อืมใช้จะมาแต่จังมุ้งนะ
แล้วมาแต่เจ็ดโมงคนแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
โมงเจ็ดโมงคนแล้ว
โอ้ มานี่ก็ หาเลาะหวนรถนี่เนาะเจ้าเฮ็ดหยังนี่นะ สิเชียร์หญ้าบ่
เสียหญ้า เสียหญ้านี่แล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เสียหญ้านี่เด้
อันนี้แหละผมว่าเนาะ
นี่
พ่อแม่ก็ซ้ำพ่อแม่เด้ดอกพี่น้องเอ้ยมาเห็นอยู่บ้านเฮือนลูก
เสียสิแล้ว
เต้านี่ก็
อืม มาเฮือลูกแหละ
มานี่ก็อยู่บ่เป็นจับเสียมรถ
มาสิได้ เสียไปสิได้
เสียก็พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เต็มอยู่ซ้ำสิเสียจ้ะ <laughs> บ่เป็นลมย้อนอยู่ดอกจ้ะ
เสีย เสียนี่เสียแล้ว เสียกกนี่แล้วฟอนเป็น
อืม อันนี้กกยังแม่นี่นะ เพิ่นจะปลูกนี่นี่
มันไผ่
เจ้าว่าปลูกนี่นะ
อืม
โอ้ของพ่อแล้วสั่นพี่น้องเอ้ย
เอา เอามาปลูกเนี่ย
อยู่เฮือนชานซื่อๆได้บ่เสียงกันแต่ว่า
มันไผ่
อ่าของปลูกของพังไงส่วนหลายมีแต่ทั้ง อ่าแม่น้องเปียวกับทั้งเฒ่าแม่แล้ว อันนี้สิแม่นกกเดือยนี่เนาะแม่เนาะ
เลื้อยนะ
หมึกเลื่อยพี่น้องเอ้ย เป็นหมากหรือบ่เนาะ
มาก็เป็นหมาก
โอ้หากก็เป็นหมาก เสียหญ้าอันนี้ว่านไผ่มันบ่นี่นะจ๊ะ
บ้านไผ่
ว่านไผ่นี่เอาไว้ต้มใส่ เวลาเสียบท้องเสียบหยังสิบ่
อืม เหยียบท้องนิดหน่อยยิงท้องใส่ต้มกินดีท้องดีใส่
อืม อ๋อ มากะหกจำได้ไหมเอ้ยเฮือนกะนี่เลยหญ้า
เดี๋ยวหก
จะมากับไผนะ
มากับหลานน้อยแล้ว
ผู้เข้าโรงเรียนหั่นบ่
บอ
อีกผู้หนึงหั่นบ่
ผู้หนึ่งนั่นไม่ได้ไม่ได้เข้าคน
อ๋อ
มากับผู้น้อยแหละ ไหม
น้องใหม่เห็นบ่
มากับน้องไหมแหละ
อื
หลาน
ม นี่กงหุงก็หักล่มไปเลย
ได้อย่างน้อยแต่สิได้หมูข้ามใบสั่ง
เพราะเงามันเปื่อยได้ไหม
มันเอา ไปสั่งสั่งไม่ไม่ใช่มันเปื่อยน่ะ
อืม กับมันมันอยู่หิมเจพุ่นเนี่ยอยู่ในป่าพุ่นเนี่ยมันดึก อย่างนั้นเนี่ย
ลงไว้
ล่มลง ล่มลงคาหมากเลยอันนี้เนาะ
อืมลงข้ามากเลยหากระเป็นหมากสิ
หากำลังเป็นหมาก เพราะว่าเงามัน
เหนามันเปื่อย
เงามันเปื่อยแหละมันมันอันนี้อืม
อืม
ก็มันตันทางเข้าประตูไงมันก็ได้อันนี้
มันเปื่อยเว้ย
อืมเปื่อยเดี๋ยวล่ม โอ้นี่บ่มากับผู้นี้บ่
มากับคนนี้แล้ว
เออเธอ ไปใส่ไปน้ำได้นี่เนาะ
ไปน้ำตลอดได้นี่
บ่
ป้าได้
สบายดีจังล่ะ
สบายดีไหมนะ
สบายดีก่อน
อืม
<laughs> เจ้าคือบ่ไปโรงเรียน เป็นยังน่ะ
ไม่ได้ไป
ไอเบลไปโรงเรียนนะไอเบล
ยังไม่ได้ไปค่ะ
<laughs> ยังบ่ทันได้ไปหรือว่าทันได้เข้าเนาะ
ยังทันได้เข้า
อืม
ไปใส่กันไปน้ำได้นี่บ่นอนหนน้ำแม่เลย
ไปน้ำติดเมตู้
อืมติดไม่ตื้อแล้ว
น้ำแม่นี่เฮาบ่ถามหาบ่
บ่
โอ้
เอาไปน้ำกับมาน้ำคือเก่า
อืม
ตอนแดงไปของเช้าก็ มาน้ำ
นาก็อยู่ไกลซ้ำบ่นาลงพ
นาก็ไกลเคยย่าง
อเป็นสิบเช้ากิโล
เคยย่างเหาะเพื่อมาก็เป็นลมแข้งจนเป็นรอยเป็นแร่เบิด
แม่นใกล้ เป็น
เมื่อย
เป็นเพียเบิดบ่
แข้งจน ปวดเบิดเพื่อมาเหาะ
อืม อืม เนาะ มันเลดได้ไหมมีแต่ผู้ละไปนั่งถ่ายอยู่เพื่อนผู้ไปเดี๋ยวกินมาแล้วบ่เข้านะ
กินแล้ว
เอ้ากินแต่เช้าแท้ได้ยังกิน
กินเด้อ กินกับมัน เป็นขาไก่แล้ววาน
ไปขาไก่
เอาไว้ใส่
ลูก
ไก่น้อย
ลูกเขยบ่
ไม่เคย
<laughs>
ไม่เคย
โอ้คักแล้วนี่ลูกเขยกับพี่น้อง
บ่ลูกคนอยากเลย
<laughs> อ๋อ
นิดหน่อยสองตัวนี่แล้ว
อยู่กับเด็กน้อยหลายคนเนี่ยอยู่นี่กินบ่เพียงพอ
อืมมันบ่มีอย่างที่
บ่มีหยังกินโดดจำเป็นแล้วเนาะ
เนาะกินแต่หน่อไม้เนาะกินกับจ้ะ
กินแต่หน่อไม้หน่อตอกบ่
อืม
เนาะ
กินจัง
อืมรถ รถคาบ่
รสชาติ
<laughs> เป็นถ้ำเป็นเหวพี่น้องไอ้ผู้
โอ้คิดว่า
พวกนี้ เพราะว่ามัน โกนมันแม่นว่ากำแพงสูงเลยพี่น้องเอ้ย ดินข้างล่างน่ะมันเจินมันลงไปตามห้วย นี่แหละ ถ้าสิคูนขึ้นอีกก็ป้าประมาณร้อยสองสามร้อยหลังรถ
เป็นหัว เป็นหัวเป็นห้องบ่ได้
สิบล้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดินมันไหลลงไปพุ่นแหละ ไหลลงไปสู่ลงไปพุ่น ลงห้วยลงห้องแต่ละปีมันไปมันโกนบัดนี้ อืม
เดี๋ยวไปชื่อแล้วอืม
พังช่ำ ปลูกผักชะนีจะบ่ได้ไปจักเนาะแม่เนาะ
อืมได้แล้ว
ปลูกอัน
ปลูกผักหวานผักอย่าง
บานผักอันนี้เนาะเคลียร์ตัวนี้ออกเนาะ
ได้เนี่ย
เคลียร์ออกแล้วก็บานผักบานหยังพอได้กินนี่
เสียเสียออกก็หวานผักได้กินเด่น
โอ้มันสิใกล้ฮอดฤดูอันเฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าแล้วเนาะ
อืม
น้ำหนาวเลย
ใกล้จะเฮ็ดแหละ
โอ้ยังได้ซื้อหมักเสียมมาทางอยู่ได้ใช่เลย
ยังไม่ได้เฮ็ดไปสั่ง
ทางนี่ไว้นี่อยู่ได้อยู่ได้กิน
เมื่อย เฮ็ดสั่งก็เฮ็ดบ่ได้อู้ เจ็บแอว
เป็นดีได้
เจ็บแอว
เจ็บแอว
เจ็บแอวพุทตาก็ เท่าโอ้นะมัวตามัวตีตาคือวีนหงยิงเฮงเนี่ยจักเป็นหยัง
มองบ่เห็นบ่
เป็นมัวเลยมัวเลย มัว
คำมาจังน้อยนี่บ่เห็นบ่แม่
เห็นอยู่ มันเบิ่งทีแรกกับเวนน่ะมัวใช่ น่ะเดี๋ยวมันสิมัว
อืม
มัวตาเลย
กันถึกแดดแบบนี้นี่ยังแล้วแล้วนี่บ่
โอ้ เต็กได้ถึงเลดน่ะ เดี๋ยวมึงเราไปมากคนก็อยากจื้อ
จำเขาบ่ได้บ่
คำมาใกล้อืมคำมาใกล้
อืม
มาใกล้จื้ออยู่ เดี๋ยวไกลว่าแล้วเท่านั้น
อ้าวเนาะ
เป็นอย่างมัน มันอย่างมัวตามัวตีมันจักมันเป็นอย่างเดียวนี้
เจ้าได้กินหยังอยู่บ่
หืม ได้กินยังไม่ได้กินยังกินแต่ยาลำนี่แหละ
อืม
ไม่ได้กินยัง
อายุก็หลายจะอันเป็นนี่ได้สะป้านะ
ตา
ว่าเรา
ประทานนะ
ป่วยนะเป็นนี่ได้ไข้หรือบ่
ย่างย่างก็ได้ย่างได้อยู่ย่างเที่ยวไปเรื่องหน่อยชื่อ
น้ำเพื่อน
ย่างก็ได้มันก็เจ็บมันมึนบดตีนสองเบื้อง
เราอยู่เฮือนนี่บ่ตัวนี้นะ
อยู่เฮือนแล้วคือแม่ตีนคนนี่
เป็นหยังนะ
มันมึน ตีนสองเบื้องนี่ก็
ตีนมึน บ่ได้เปื่อยบ่ได้หยังบ่
ไม่ได้เปื่อยได้ยัง แต่ว่าเป็ดคบตะกี้แล้วมันเผ็ดมันวะ
อืม เป็ด
อืมเป็ดคบก็เตะเท่าไรปีเลย
เป็ดก็มีพิษบ่ฮะ
โอ้มันมีผิดเด้เนาะคบมันผ่อนเลือดบ่ได้ออกมันทำเน่า
เป็ดอันว่าเฮาเลี้ยงนี่บ่เอ้า
อืมเป็นเฮาเลี้ยงเป็นเลี้ยงเป็ดบางงีด้วยตะกี้ เดี๋ยวนี้มันขาบ่ได้เลย
อืม เอาเดี๋ยวนี้เราบ่ได้ไปให้ไปนาอยู่เฮือน
โอ้ยสามสี่เดือนเลยก็แต่ท่านดำหน้าแล้วผม
โอ
เฮือน้ได้เดี๋ยวนี้
ถือว่าเป็น ป้าใหญ่พี่น้องป้าใหญ่แล้วก็อายุหลายอีก
อืม ตาใหญ่ผู้เอ้ย
อืม ไอ้กก
ซักยาก็ซักคือเก่า
เฮ็ดอะไรก็คือเก่า
อืมซักยาก็ซ้ำซักใส่ท่อนกล้วยแล้ววะ ใส่จะร่มก็ซื้ออยู่แล้ววะ
อืม
แต่เฮือนนี่ไม่ได้ไปสิได้ มันย่างคำย่างไปแล้วมันเด็กหน่อยเที่ยวไปเด็กหน่อยมันก็มึนตื่นมันเจ็บย่างไปก็ไม่ได้อะ ไปเฮือนก็จะนั่งจะนอนเจ็บเอว เอวก็เจ็บ
เจ้านั้นคือกันนะย่างไก่แซ่บเนาะผู้ไปหน้าลงผู้
อืมแม่แล้ว บ่ได้ว่าอยู่ ได้ไม่ได้ให้ไปแล้วอยู่เฮือนน่ะ
มีแต่ อันมาอยู่บ้านนี่มาเผาลานเขาโรงเรียนเนาะเขาโรงเรียน
อืม เอาหลานเขาโรงเรียน
เขาโรงเรียนนี่ก็มา
ไม่ไปใช้
เสาร์อาทิตย์นี่แม่นกลับไปนอนต่ออีก
อืม
โอ้โธ่
มันชุก
มันศุกร์มันเสาร์
สองคืนนะไปนอนถูกมัน วันนี้นอนสามคืน
อ่าเนาะ
มา
ฮ้อนแท้บัดนี้เนาะ ไปซะแม่ผู้ใดไปนั่งถ่าอยู่เฮือนนะผู้ไป
ห่อนไป
วันทางตะหน้าผู้เด้อ
ไปอืม
มันฮ้อนแลด หาเบิ่งก่อนมีแนวอยู่แนวกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเปียวเฮ็ดหยัง อยากฮกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อืมมันช่วง หกหญ้าหกตองนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ต่อมานี่เป็นห้องครัวพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละห้องครัวเนาะบ่เคยเปิดความลับจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันหกเทื่อก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้แหละเนาะ ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดพี่น้องเอ้ยยังวางกระดุงตรงต้วยแบบซี้แหละ นี่ก็สิเป็นตู้ไว้ถ้วยบวงเนาะ ว่า ถ้ามีฐานวางแล้วก็หม้องอันติดกระเบื้องอิหยังก็สิ อ่าเฮาก็สิเมียนระเบียบเรียบร้อยอยู่พี่น้องอันนี้ก็สิ โหคืออันนี้พี่น้องเนาะทั้งในบ้านเพิ่นจักไปใช้บ้านนี่เนาะนี่น้องเปียวพี่น้องเอ้ย เนาะไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ไป ถามอบรมกับทางเฒ่าแม่ก่อนเนาะมื้อนี้เรามาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามนานๆที พี่น้องเอ้ย ว้าวเนาะโอ้มาก็จับไม้กวาดอีกแล้ว ไม้กวาดก็เป็นไม้กวาดแข็งครับ <laughs> เนาะ อ่าอยากเย็นๆแน่เบิดเดี๋ยวบ่ผลนี่บ่แม่ อืมคือสิลมๆวอยๆมามาแต่เหนือพุ
กินลงหัวอยู่
เออคันลมมาแต่เหนือนี่เพิ่นว่าฟ้าฝนนี่ใกล้สิเบิดได้เพิ่นน่ะ นะโอ้ว้าวพี่น้องเอ้ย ยังช้านี่นะ
ของกินขนม
อืมเอาแม่ล่ะมากินไหม
ขนมกับ หากไม้
แต่เจ้า คือกินดีแท้เก่าเจ้า ผู้นี้
โอ้บ่กินสิเบิดน่ะ
ฮะอ๋อเพิ่นกินก่อนแล้วบ่โอ้พอแล้วใช่นี่
โอ้ กินจนสิเบิดเลยน่ะกี้มันก็เต็ม
อืม
อืม
อ่าๆพี่น้องเอ้ยโอ้ย
อืม
ตุกนี่จะไปเฮ็ดหยังนี่นะ
มือหายน้ำ
ให้น้ำ
หายน้ำกิน
อืม
นั่นมันมีกระตุกให้
เตกระตุกเครื่องกลางนี่พี่น้องไปให้กันกระตุกใหญ่บ่มีบ่
อืม สองขวดนี่ฮะ
อืม แฮะเว้ย
เดี๋ยวก็หมด
ฮะพี่น้องเอ้ย อ่า
อืม
แม่เฒ่ากับหลาน ไปใช้บ่ได้
ใส่บ่ได้เลื่อน
ติดก้นตลอดบ่
อืม
เนาะ
ติดก้นตลอดแน่นี่
อันนี้ได้ใช่
อันนี้ก็ติดก้นตลอดนี่ก็
<laughs> พูดแรนี่กันเนาะ
ใส่ก็ไปน้ำนี่ก็ น่ะสิเดียว ไปทางไหนก็ไปน้ำ
<laughs>
ไม่อยู่นี่ ไปหน้าก็มาน้ำ มันบ่อยู่
ไปใส่ไปนำเนาะได้นำตลอด
อืม น้ำอากาศนั้นเมื่อกำเมื่อมาได้เรียกคบคนเล่นเมื่อเลยเด้อืม
มาอยู่แถวหน้าลงมาโทรคือบ่ค่อยติดบ่
บ่อยู่มีสัญญาณ
สัญญาณบ่ค่อยมีบ่
แต่อันโทรศัพท์น่ะเอาไปซื้อ บ่ได้ฟังบ่ได้เบิ่งหยัง
โอ
มีสัญญาณเลย้ ทำก็ติดแล้วอ่ะ
โทรศัพท์อะนะ
อืม
สัญญาณนี่คือเบิ่ง คลิปเบิ่งหยังชี้ก็บ่เห็นหยังแน่เนาะ
บ่เห็น
อ๋อสิได้
บ่เขามาลง มันเนี่ยลงเที่ยวลงเที่ยวให้หน้าก็เห็นได้
อืม
ไม่เห็นเบิ่นแม่ลอยโทรไปยังบ่ได้
บาดอัน
แต่พามันลงไปกลางหน้าพู้น
เลาะลงหางทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยเห็นอยู่
อืมลงอืมลงลงทางหน้าเห็นอยู่เทียมบ่เห็นหยัง
อืม
บ่ได้ เบิ่งก็กดกดแกดบ่ได้หยัง
อ้าวเสียเนาะมันสิได้เบิ่งคลิปลูกชายอยู่บ่ซั่น
จังว่า
จะเบิ่งอยู่บ่แม่
โอ้ยเบิ่งอยู่เฮือนพี่
บ่เบิ่งอยู่เฮือนพี่บ่
คืนนี้ก็จนดึก
เมื่อคืนนี่
โอ้ยเบิ่งคู่มือแล้ว
อ๋อเบิ่งเบิ่งคลิปเฮานี่บ่
เออว่ะ อืมอืม มันแหละว่ะ
อ๋อ บ่ได้เบิ่งจนดึกจนดื่นพี่น้อง
เออเบิ่งแล้วอ่ะอยากเบิ่ง เบิ่งลูกตัวเองแค่นี้ว่ะ
<laughs> อืม
ไปบ้านนี้บ้านนั่นเบิ่งแหละ
อื ม
เบิ่งแล้ว บ่ได้บ่ได้เบิ่ง เบิ่งหนังเบิ่งนี่กูกูบ่อยากเบิ่งหนังนิ่งอยู่วะ
<laughs>
กูอยากเบิ่งแท้ลูกกูนี่แหละวะกูเบิ่งหนังวะ
อันทางผู้หลานน้อยนี่บ่
อืมนี่แหล้ว
อ่าทางผู้ทางผู้หลานน้อยว่าอยากเบิ่งหนัง
อยากเบิ่งหนัง
เบิ่งหนังเบิ่งละคร
เอาเบิ่งอืม
<laughs>
กูสิเบิ่งจังวะ
แหมเบิ่ง
สิเบิ่ง
บัดนั้น ผู้ทางแม่เฒ่าบัดว่าบ่ให้เบิ่ง
อืม ผู้ใดเขานอนรับวะจังได้เบิ่ง
แสดงว่าให้เบิ่งให้ให้หลานน้อยเบิ่งก่อน
คืนก็ อืม อืม
เบิ่งตอนนั้น
หลานน้อยเบิ่งก่อน
ละครจบแล้วเจ้าจังมาเบิ่งคลิปเฮา
อืม เออ
เบิ่งซุมื้อบ่แม่นะ
เบิ่งคู่มื้อ บ่ได้เบิ่งแต่ไปนอนพุ่นเด้สองจำคืนบ่ได้เบิ่งมันเบิ่งบ่ได้
คันว่ามื้อใดไปวันเสาร์อาทิตย์คือไปนะลงพุ่นน่ะบ่ได้เบิ่ง
อืม บ่ได้เบิ่ง
มันสัญญาณบ่มี
เออบ่มีสัญญาณ
อืม
เบิ่งอยู่พอเขาใส่พอเขาใส่เบิ่งอยู่ บัดเห็นอยู่บัดเห็นบัดบ่เห็นนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางพ่อแม่ก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้ตลอด
อยู่
จนดึกจนดื่นเนาะ
ตั้งใจแล้วเบิ่ง เบิ่งแล้ว
<laughs> โอ้
คือนี่ก็เบิ่งจนดึกนี่ เบิ่ง ตอนนี้ตอนนั้นน่ะเบิ่งน่ะ
อืม
มาจากเบิ่งใคร อีนี่เบิ่งไปได้นี่
เบิ่งคลิปมาแล้วไปบ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
อืมบ้านนี้บ้านนั่นเบิ่ง
เบิ่งสัมผัส เบิ่งก็ซ้ำสัมผัสกันเปรียบเทียบก็คือซ้ำเฮาได้ไปเบิ่งนำกันเนาะคันสิเว้ากัน
อืม อืมแม่นได้
<laughs> โอ้ยดีอย่างหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ มันจะเบิ่งวะ กูจะเบิ่งอัน เอาน้อยวะอันเบิ่งให้แน่วะ
<laughs>
มันก็เฮ็ดให้เบิ่งได้อันนี้
ผู้นี้บ่เฮ็ดให้น่ะ
อันนี้แล้วเฮ็ดให้เป็นได้อันนี้
พิมพ์ชื่อเข้าไปใน YouTube บ่
อืม
อ๋อ
มันเฮ็ดให้ได้ได้อีกนี่ นี่น่ะนี่น่ะ
กดเข้าไปเบิ่งให้แม่ตู้เบิ่งอันให้ทั้งแม่ตู้เบิ่งเลย
อืม อืมมันเบิ่ง
อ๋อ
อาศัยอาศัยเก้าอี้นี่แล้ว
เก่งเด้อนี่เนาะ
มันให้ได้ มันเตือนบ่เห็นกะ มันบ่เห็นมามามาสิเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้เห็น จังได๋
เจ้าเบิ่งแต่ละมื้อนี่นอนจักโมงแหมเบิ่ง
อืม
เบิ่งคลิปเฮาน่ะ
คืนนี้นั่น จนว่าได้สิบเอ็ดโมงคืนนี่เบิ่งแน่
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
อืม
ว้าโธ่
สิบเอ็ดโมงคืนนี่ มาเฮาเบิ่งแต่สิบโมงแล้วสิบโมงหาสิบเอ็ดโมง
คัน อ๋อคันบ่เบิ่งนี่บ่ได้
บ่ได้ <laughs> อยากเบิ่ง
<laughs>
อยากเบิ่งนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแหละ
<laughs>
กลางเว้นก็เบิ่งอยู่บัดกลางเว้นบัดอยากเบิ่งก็เบิ่งอยู่
อืม อืม
ของตัวมือได้มือก็กลับเลยได้โทรศัพท์ เบิ่ง
โทรศัพท์ก็ยังเบิ่งยังใช้ดีอยู่บ่
อืม ดีอยู่นี่นะเอามาเบิดอยู่
เอ
มาสองเครื่องเอามาเบิด
อยากแต่เติมเน็ตหั้นแหละติ
อืมเติมแล้วมื้อนี้สิได้เติมเพิ่นได้มื้อนี้ นางภาษาน่ะสิได้เติมเพิ่นได้มื้อนี้
เติมเน็ต
อืม
เน็ตก็สิบพันกีบก็แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย
เติมได้ ได้เดือนได้นี่มีแต่เติมได้เดือนได้
เออ
ตัวนี้ก็เติมได้ตัวนี้ก็
มีสองเครื่องเนาะ
สองเครื่อง
อืมแบ่งกันอันนี้เครื่องของทั้งอัน อ่าพ่อนางน้อยนี่
อืม
อยู่นะ
นี่แหละเอาซื้อให้นะตัวนี้แหละเครื่องนี้
อืม ตัวนี้เครื่องเทียนบ่เชียงซื้อให้เพิ่นได้เพิ่น
อืม
แต่หึงเลยได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
อืม แต่นี่
ก็ยังมันยังใช้ดีบ่แม่ยังเบิ่งได้อยู่บ่
ให้ดีอยู่มันจะเป็นนะ ดีอยู่ มันมีเงินมันมีเงินเนี่ยให้ดีเบิด
คันว่ามีเงินเติมยังเบิ่ง
อืม
คักปานหยังได้บ่
มันนี้จะได้เติมเพิ่นได้นี่ภาษาเบิ่งผู้น้อย อยากพ่ออยากเอาเมียนเบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง
<laughs>
<laughs> ตัวนี้นะพ่อเห็นอยู่ตัวนี้ พ่อเบิ่งได้อยู่ตัว
อืม
ตัวเครื่องตัวนี้ เบิ่งได้อยู่ตัวนี้ พอเบิ่งกลางคืนเบิดคืนได้ตัวนี้
คันว่าเบิ่งกับคันว่าคือให้เจ้าเบิ่งนี่ก็ เบิ่งก็มีแต่ว่าให้ทั้งหลานน้อยนี่กดให้แล้วก็เบิ่งเนาะ
อืมกันแล้วเบิ่งบ่เป็น
เจ้ากดบ่ได้เป็นบ่
บ่บ่เป็นบ่จักคำเฮ็ดเขียนเป็น บ่เป็นซำนิดน้อยเด้อ
<laughs>
บ่เป็นเบิ่ง
อ้าวเด็กน้อยเพิ่นก็เด็กน้อยสมัยใหม่วะ
อ่า อืมเด็กน้อยมันจักเบิด
เจ้าวัดผู้ใหญ่บัดผู้ใหญ่สมัยเก่าบ่เด้เนาะสิเฮ็ดหยังได้บ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้แต่เบิ่งซื่อๆนั่นแหละ
อืม บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้เบิ่งซื่อ
<laughs>
บ่ได้แต่เบิ่งซื่อแหละบ่เป็นหยังเบิด
เออ อืม เนาะ ฟังแชเบิ่งเฮาไปหาเบิ่งกับข้าวกับน้ำก่อน
อืม
พี่น้องเอ้ยทางไอ้เบลกับเบลลินก็ยังบ่ทันมาอยู่เดี๋ยวอยู่โรงเรียนใกล้ๆนี่
อยู่เฮียนติ
เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาจักหน่อยนี่
ยังไม่ได้ลงมานี่ จักมือก่อนให้ลงค่ะ
เนาะ ไปโรงเรียนเด้อด่าเด้อ
นั่นไง
อืม ชี้ลายตานี่ตาแลงแต่ก็ว่าเจ็บปวดอีก
อืม
อืม นะสาวพี่น้องเอ้ยบ่เสียงไปหาเบิ่งในอยู่ในกินมาให้ทางพ่อแม่ก่อน
อ่ะ อืม เนี่ย
เออ
บาดมือมีหยังกะเล่นมาหาแต่บ่เสียงลูกชายได้ <laughs> เห็นไหน
โอ้ย เฮาเบิ่งถ่าลายมืออยู่บ่เห็นมาจักเทื่อ
ที่ได้เนาะ อืม
เวลามาเอาทางหลานน้อยมาเฮียนอยู่นี่ก็มานั่งอยู่นี่ก็ได้
มันบ่ได้มาเนาะ อืม
นะครับเบิ่งตั้งเทื่อแม่น้องเปลวเพิ่นบ่ได้อยู่
ได้อยู่มันน่ะ มัน บ่พอสิได้มาวะ อืม
ว่าได้บ่พอสิได้มาเนาะ
อืมพอสิได้มาแหละ
อืมไปใส่แม่อันสบายดีพี่น้องนะเขาจบคลิปก่อนบัดนี้
อืมสบายดี อ่า
สบายดีละ
สบายดีอยู่นะ
อืมอันชื่อไม้ผู้นี้เนาะ
ใช่ไหม
ผู้นี้นี่จักปีแล้วจ้ะผู้นี้เนาะบ่แม่เฮาไม่
แต่ก็จะปีกัน
ฮอดบ่สี่ปี
มันหาปีแล้วบ่ไอ้
สี่ปีสี่ปีปลายนี่แหละบ่ทันฮอดห้าแล้ว
ปีแล้วบ่ ฮะยังไม่ฮอดบ่
อืม
ก็จะเป็นไง
อืมอ่ะนั่งๆเด้อครับเบิ่งในแนวกินก่อนบัดนี้ อ้าวโธ่ผู้พี่น้องเอ้ย หัวลมมาเลยเนาะเบิดแล้วผลบัดนี้ สบายพี่น้องเอ้ย อ่าอืมเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มเก็บเกี่ยวก็หลายเนาะ
เบิดผลแล้ว
แวะชมเบิ่งข้าวมื้อนี้ก็เริ่มจักหน่อยจักสิลงมือมื้อไหร่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งนำภาพฝนอากาศนี่แหละเพราะว่าต้องไปเฮ็ดหมุงเมียนข้าวนำหม้องเก็บข้าวนำ อืมข้าวให้หน้าตะกร้าก็สุกเหลืองเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มลายเลยทั้งนั้นกันเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เชียงสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปกันเบิดสุขุสุคนเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ถ้าแม่มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย มาน่ะก็บ่อยู่ซื่อๆเนาะจับจกจับเสียมใส่
มาอยากลูก
โอ้สมว่าทั้ง
มันบ่มี
อ่าผู้เฒ่าผู้โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ก็จังว่าแม่ลูกก็จังว่าลูกพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ เห็นอยู่บ้านเฮือนลูกก็ จับเสียมจับหยังตามที่ผู้เชียงสังเกตมาพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย